สวัสดีค่ะ พบกับวรัณยา channel ทำง่ายอร่อยด้วย วันนี้เราจะมาทำขิงดองนะคะ วัตถุดิบก็จะมีขิง วันนี้เราใช้ขิงอ่อนนะคะ ขิงอ่อนสดค่ะ แล้วก็น้ำตาล เกลือนะคะ มะนาว น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะทำส่วนของน้ำที่จะดองก่อนนะคะ ใส่น้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำส้มนะคะ ส้มสายชูค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ ค่ะ ใส่น้ำตาลแล้วเรามาใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือนิดนึง ค่ะ ค่ะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะพอนะคะ พอแล้วเราก็จะพักให้น้ำที่จะไปดองขิงเย็นสนิทนะคะ เราถึงจะเอาไปทำการดองนะคะ เดี๋ยวเราพักน้ำที่จะไปดองไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขิงต่อกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาขูดเปลือกของขิงค่ะ เราจะปอกขิงนะคะ ใช้อันนี้ก็ได้นะคะ ใช้มีดอันนี้ก็ได้ หรือจะเอาอันนี้ก็ได้นะคะ ใช้มีดอันนี้ก็เป็นข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาช้อนขูดนะคะ ค่ะ เราก็จะตัดนะ ทำกันหมดนะ ค่ะ ค่ะ ขิงปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เราล้างขิงสะอาดนะคะ ค่ะ อันนี้น้ำที่เราจะแช่ขิงนะคะ เราน้ำสะอาดค่ะ แล้วเราจะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ คนให้เกลือละลายค่ะ ทำจะหมดนะคะ เราจะแช่ไว้สัก20 นาทีนะเพื่อลดความเผ็ดเนาะ20 นาทีค่ะ เพื่อลดความเผ็ดของ ขิงค่ะ ค่ะ อันนี้ แต่ก่อนที่ใส่น้ำตอนแรกมันจะสี น้ำใสนะคะ อันนี้น้ำจะสีขุ่นนะคะ แช่ออกมาแล้วค่ะ อันนี้แช่เพื่อลดความเผ็ดของขิงนะคะ แช่ไว้สัก20 นาทีเนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็แช่มา20 นาทีแล้วนะคะ ความเผ็ดของขิงก็จะออกมานะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนแรกที่เราแช่จะเป็นน้ำใสๆนะคะ อันนี้มันจะเป็นน้ำขุ่นค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างนะคะ 2 ถึง 3 น้ำค่ะเนาะ เอาไปล้างค่ะ ค่ะอันนี้เราจะ ค่ะให้สะเด็ดน้ำนะคะ ค่ะขิงที่เราล้าง น้ำก็สะเด็ดแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะนาวนะคะคลุกเคล้านะคะคลุกเคล้าไม่ต้องแรงนะคะเบาๆนะคะเพราะว่ามันบางมากค่ะ ใส่น้ำมะนาวนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไป คลุกเคล้าเบาๆนะคะ ค่ะสีของขิงกับน้ำมะนาวก็จะทำปฏิกิริยากันก็จะเป็นสีออกชมพูนะคะ อันนี้เราไม่ได้ใส่สีเราเอาสีธรรมชาติเลยนะคะบางคน ค่ะพอเราใส่น้ำมะนาว ขิงของเราจะออกชมพูค่ะ เราทิ้งไว้สัก10 นาทีนะคะ ค่ะขิงเราก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ อันนี้เราเป็นสีธรรมชาตินะคะ อันนี้เราไม่ได้ใส่สีนะคะ จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ อันนี้เราแช่น้ำมะนาวมาคลุกน้ำมะนาวมาประมาณ10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ขวดโหลแล้วก็จะใส่น้ำดองนะคะทำไปเลยค่ะ ใส่น้ำดองนะคะ อันนี้น้ำที่เราต้มนะคะ ต้มน้ำดองเนาะ ค่ะ เราจะใส่น้ำ ดองนะคะ ไป โถหนึ่งพอดี อันนี้ครึ่งกิโลนะคะ แกะเปลือกอะไรเสร็จ ค่ะ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะดอง ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณสองคืนเนาะ2 คืน 2 วัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เราไว้อุณหภูมิปกติอุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะเดี๋ยว2 วันเรามาดูกันค่ะว่ามันเป็นยังไงอ๋อค่ะ เรามาดูขิงดองกันนะคะ หลังจากที่เรา แช่น้ำดองไป2 วัน 2 คืนเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะเรามาเปิดดูกันเลยค่ะ ว้าว สีชมพู อันนี้เป็นสีชมพูอ่อนๆอันนี้เกิดจากธรรมชาตินะคะเราไม่ได้ใช้สีนะคะ อันนี้ใช้สีเดี๋ยวเราจะเอาไปกินกับ นะไส้กรอกเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ดองเสร็จแล้วเนาะ เป็นเครื่องแนมนะคะ กินกับพวกข้าวหมูแดงอะไรอย่างเงี้ย ข้าวหมูแดงไส้กรอกอะไรเงี้ยค่ะแก้เลี่ยนนะคะ ทำให้เจริญอาหารด้วยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ สวยสีสวยเลยค่ะขิงดองค่ะ ชิมดู อร่อย เนี่ยค่ะ ขิงดอง ค่ะ ขิงดองเราก็เสร็จแล้วนะคะ ขิงดองสามรสค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวรัณยา channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ